สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาก่อไฟกันนะคะ ต้องใส่ทั้งบนล่างๆเลยเหรอคะ สำหรับคนที่ไม่เคยก่อไฟนะคะ ก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้นะคะ
อุทาหรณ์
เป็นอุทาหรณ์ <laughs> ใส่กระดาษแล้วก็ใส่ถ่าน มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะก่อเป็นนะ เพราะว่าเราก็ก่อไม่เป็นนี่ เตรียมจุดไฟ ว้าว ไฟแรงเลยนะคะทุกคน วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
ปิ้งมันครับ
ปิ้งมัน แล้วจะต้องให้ไฟขนาดไหนอะคะ ถึงจะได้ปิ้งได้เนี่ย
เนี่ยปิ้งได้ละ
เราซื้อมันญี่ปุ่นนะคะ
แกะตราออกก่อน
เอามันไปล้างนะคะทุกคน
แม่งเตา
เตาเล็กกว่ามันจ้ะ
แม่งเตาได้แค่สองหัว
ทำไมไม่ใช่เตาใหญ่ไม่เข้าใจเหมือนกันจ้ะ อยากโชว์เตาเล็กจ้ะ โอ้ยคืนนี้จะได้กินไหมอะ <laughs> ถ้าฉันเป็นมันฉันจะบอกว่าฉันอึดอัด เอาฉันออกไปที ขี่กันอยู่ใน ชีวิตอันอึดอัดของมันน้อย ยูหูมัน เคล็ดลับในการปิ้งมันคืออะไรคะ
กลับไปบ่อย
กลับบ่อยๆ เพราะเดี๋ยวมันไหม้นะคะทุกคน เตาเล็กแต่อิทธิฤทธิ์ร้ายกาจนะคะทุกคน ไฟแรง
ขอตัวไปทานก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามชม
ต้องปิดอย่างรวดเร็ว
เด็กๆ ถ้าสนใจที่จะก่อไฟ อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะคะ จะได้ไม่อันตรายค่ะ